อันนี้
อ๋ออีปอกล็อกมาเด้อพี่น้องให้มาเบิ่งกัน
ที่ไม่ได้
อีปอกล็อกมันสิจับ
เพราะว่ามันคุบ
โศกจับลาบให้นี่
มันจะคุบขายตัว มามานี่มา
อีแมวเหมียวมันสิจับเอาโศกเอาหยังให้เฮามาเบิ่งเด้อ
มานี่ มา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 เดี๋ยวเดี๋ยว หลังจับไปเร็วเร็ว
ส่องสังวาลงานปั้นมาแล้วเด้อบาดนี้สิมาเบิ่งนั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่ เอาไหมเอาไหม
เสียงหยังนั่น
แมวหน่อย
นั่นอ้าได้แล้วได้แล้วเอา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 นั่นเดี๋ยวเอาแม่นั่นเดี๋ยวว่างนั่นนั่นนั่นเอาแม่ตุ้ม
เอา มันไปคาบไปเตอหึงหัน เออ
อืมเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอามันเอาแล้ว
เดี๋ยวเอาไหมเอาละเอาเท่านั้นเด้อ
เอาให้อันละมาถึง
เท่านั้นเด้อ โอ้
ขาบมาขาบมาเอามาพี่เอามาพี่เอามาพี่เอามา
ยเกี่ยว มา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 
มาเอาอีกอันนึง
เอาอยู่
เอาอีกปอกล็อก เอามาเอามาพี่
อย่าไปยำ
เอามาพี่เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยว
อย่าฝ่าแล้วถอดเอาอันนั้นบ่มันสิมี
นี่บ่ อีกอันหนึ่งเด้อ
อีกอันนึงเอามา คาบเอาเอามา เอามันถึงมันแบนเด้มันถึงสิได้น้ำ เอามาพี่เอามาพี่
อืมตัวมันขาด
หกอันเท่ากันยังหือ
อืม มันบ่ ฮะ เอาเนี่ย
เอาไม้ปอกล็อกเอาหกอันได้ปอกล็อก
ต้องล็อกนี่ เดี๋ยวจับเดี๋ยว
เอ้า เสียงสามเท่านี้บ่ อืมมันสิได้มันสิพ่อหรอบ่มันอื
ยังคือความไม่ยังความไปยังไง
ม น่ามันได้แล้วมันไปเห็นบ่พี่น้องเอ้ยได้สามอันมาจับอีกเลยนั่น
เพื่อออกกันนะ
จักอัน เฮ้ยปอกล็อกสามเดียวนั่น
เพื่อเลยหรอ
บุ้ยไม่เปล่าเห็น ปอกล็อก
มาจับอีกเร็ว
หมอก็ต้องจับอ๋อ พ่อกับโอ้ได้สามกับพ่อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งไงเดียว
มันก็ไป มันก็ไปของเธอมาพี่แม่
อืมบ่ต้องเลยเอาซ้ำนี่ละ บุ้ย เอาบ่แม่นสิแม่นอีหลีบ่บาดที่นี่ บอกล็อก เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเอาเด้อบาดที่นี่
ออกล็อกมานี่
ได้สามอันไปบ่จับแหมว่ามันสิแม่นอีหลีบ่บาดที่นี่ มาเบิ่งกันน่ะ
เพื่อเพื่อออกใส่สาม
รุ่น <laughs> ครั้งแรกเลยที่แรก
เพื่อออกเพื่อ
จะได้พ่อแล้วก็หนีไปแม่บางในสุดท้ายเอากันไปแล้วพุ่นอ่ะ อุ้ย ไปอาดลาด
เอาไม่เลย เก้าจับสองตัวจับสองตัวจับ
อืมปกล็อกแหม
เพื่อออกไปหันเด็ก
ว้าวอืม อ่าเหล็กมีป่า
เอาลงนี่ ลงนี่ได้
นั่น
เอาให้ถึงจะเข้าทายตุ่มเอาลงมาทั้งสาม
ตาโลดเอาเบิ่งนี่ล่ะเฮ็ดไปทีละอัน เฮ้ย
มันคือบ่พื้อออก
บุย เอาข่อยบ่เห็นหงแม่จอย
สี่
อืม
มันโคตรผลนะ
ปอกลอก เอาโซกให้โซกให้นั่นน่ะไปอาดลาดไปบ่จับอีกเลยแม่
ต่อกันจะเป็นโอ้ยเก่าเก่าก้อนหมูจนเนาะ
โอ้ยเก่านั่นแหล้ว
เก้าก่อน
สี่มันสองสี่มันนี่อันตัวนั้นน่ะมันทั้งพี่
ได้การเลยว่ะ
เอา
นั่น
สองค่ะ
ใช้เก่าขึ้นก่อนนี่เนาะ
เก้าก้อนเก้าได้ก้อน
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองเก้าสองสี่ก็ได้
อื ม ไปอาดลาดว่าเอาอีกเลยแม่
เทียนบนนี้เนี่ยให้จับสองก็จับจับสองนั้นจะหนีดิ
โอ
จับสามเดียว
้
มันให้จับสองกัน
จะได้จังค่ะ
จับสองกันนะเร็วๆเรียกล่างกันนะเร็วๆเร็ว
มาเอาเลขล่างปกล็อก
ปล็อก ปล็อกปล็อก
ปกล็อกมาแม่เพิ่นสิเอาจากเลขเลขล่างน้ำนี่แม่ ปกล็อก ได้แล้วเลขอันอันเฮา
ดีกว่าจอดเนี่ย
มาทำแม่ อืม
จับอีกจับสองแล้วบัดนี้นะ จับสองตัวได้
เลขล่างเด้อบัดนี้ปกล็อก
อืมยังเออ
เลขล่างเด้อละ โอ้เก่งแถววะ
เอาอัน เอามาใส่บ่แม่นบ่ทุ่มเอา
เอาเร็วเอาใส่หน่อยเนาะ
มันตื่นมานี่
โอ้เอาใส่ มาแม่ปกล็อกจะได้เลขล่างน้ำแหม่ มาละ อืม
จึ๊บอืม
ไม่ใช่เฝ้าเอาใส่ไหนใส่ไม่เฝ้าไม่เฝ้าเอาเอาให้กันนั่นแหละเอาให้กระบอกเป็นวันนี้
จับอีกจับอีกจับอีก ไม่ได้
โอ้ยไม่ใช่ สองตัวเลขล่างเด้อปกล็อกเด้อ น้ำลายสิซื้อเสียซื้อส่งให้นุ่งตัว เอา นี่บ่ได้บัดที่นี่เอาหันกันนะเขาคือหันบ่ได้ ปอกล็อกอันนี้นะเพิ่นเอาอัน อาจารย์อยู่วัดเขาจะเอามาปล่อยเขาเพิ่นบ่เลี้ยงเพิ่นก็เลยให้ให้เอามาเขามาเลี้ยงแต่น้อยๆพุ่นเด้นี่ เอฟ ซี เอ้ย ก็เลยจังมาอันนั้นแม่โอ
เบิ่ง้เบิ่งตื่นมา
ปอกล็อกปอกล็อกพี่ ปอกล็อกเดี๋ยวโอ้ยเก่งแต่ว่า อันเอาล่างเด้อบัดนี้เด้อ เอาล่างเอาล่างบัดนี้ สามตัวได้แล้ว หน้าแหลมเอ้ย อ่ะเอาสองตัวบัดนี้ สองอันเด้อ
สองตัวได้บัดนี้เด้อฮะ สองตัวเด้อ
เอาสองตัวเอามาเอามา
จับจานนี่เร็วเร็ว
จับทีละอัน เอาอันเดียว อันเดียวเด้อละปอกล็อกเอาอันไหนเนาะแม่เนาะเอามาฮะนี่
มันขวม เอามันปากมันขาบเอาปาก
เอามา
เอาที่ปากมันขาบ
นี่เอามาฮะนี่ เอามา เอาอีกวันนี้เอาอีกอันนึง
เอา
เอาอีก
เอาอีกอ่ะเอาดีพอเอา
อีกปอกล็อกเอานี่ก็พอ ท่านได้พ่ออยู่เอามันครบตัว อันเดียว เออเอามาฮะนี่
พอแล้ว
พอแล้วไปฮะนี่ไปใส่ก็ไปตัว โศกลาบให้ละ ผมไปตัว เอาเอาซับตัวเองบ่เอามาสั่นเอามาไปบัดนี้พอแล้วพอแล้ว
พอละ
พอแล้วพอแล้ว สาม อ้าวตึกเลขอาจารย์อยู่วัด เจ็ดสาม
สี่แต่บางหันเจ็ดหนึ่งบางหันเจ็ดหนึ่งมันได้จังซี่แหละแต่ว่าห้องบ่
สามเจ็ด สอง
บ่สนใจนะนะ
เก้าอันนี้
เรียกกูแต่น่ะ
อืมนั่นสองอันเก้า
เรียกกูเรียนเจ็ดสอง
เอาอันนี้ออกก่อน
อันนั้นออกก่อน
อันนี้นะคนโอ้ยเลยพระผู้เอกพระผู้อยู่วัดเด็กมีตะเคียนตัวนี้
อืม
สามเจ็ดนี่
อืม
โอ้ยแต่แต่แค่เจ็ดสามอันนี้สามเจ็ด มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยปอกลอกให้โศกให้นั่นเฮามึงเนี่ยล่ะ คือบ่ออกมาใหญ่จอยโอ้ อันนี้มันตรงกันกับอาจารย์อยู่วัดบางหันเพิ่นได้ จักหมื่นล่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นได้บางหันอืมวันนี้เพิ่นได้เจ็ดสาม
เด็กแม่ตะเคียน บัดบัดนี้เพิ่นได้เจ็ดสาม เพิ่นเอาอันนั้นสอง
มันกรอบเนาะเกี่ยกรอบเนาะ
เป็นอิหยังก็สามเจ็ดสอง เอาแม่จอย อัน อันเพิ่นเอามาให้ข่อยเบิ่งน่ะมันเป็น เจ็ดอยู่แต่ว่าอันอันมันคือจังเลขสองเลขสามก็ได้ไหม
อืม
เขาแต่ว่าเขาเบิ่งเขาเป็นเลขสองแต่ว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเป็นเลขสามแต่ออกก็ว่าสิเออ
สามเอาเบิ่งกับสามนี่แต่ว่า
โอ
วัน้นี้มือแปลกับน้องงอนเขาได้สอง
อืมมันเป็นเลขสองเนาะ
อืมเจ็ดสอง
เลขตัวเดียวกันเอาก้อนเท่าใดก็เก้า
เก้า
เก้าสี่สอง
สี่ เก้าสี่สอง เก้าสี่สองเลขเรียงนะ
อื
นี่ลงท้ายยังสองอีก
ม เอาเขาเลขในพูดตัวนี้
ถ้ามันบ่เป็นสองสองตัวแล้ว
ปากกาเขียนไว้ อืมมันซับไปซับมาแล้ว
ก็ขึ้นดี
มันอีดีบอกปอกล็อกโอ้หายแล้วไปอาดลาดเลยป่ะ ไอ้อีดีเนี่ยกับไข่เนาะ เอาอันกระดาษมาเขียนให้กัน อืมใส่ใส่หมวกนอนใส่ผ้าห่มเพิ่นเพิ่นนอน
มันเด้ผ่ามัน
ผ้านี่บ่ได้ผ้าเพิ่นนี่บ่นอนเด้
บ่ได้ผ่าบ่ได้บ่นอน
บ่ได้ผ้าเพิ่นนี่มันบ่นอน
นั่น เอาผ่าบ่นั่น
ปอกล็อกนี่
สีส้มนี่บ่แม่
มันบ่ได้นอนหั่นเด้
อืมเอามากันนี่จ้ะ
นี่เดี๋ยวผ่าหันได้หันมันหันมันอยากได้มันสิห้องแมวแมวเอาทีมให้มันสินอนได้เลย
อ๋อ อันเอาผ้าปานนิดหน่อยกินนมค่ะนี่ปอกล็อก
เนี่ยแต่ว่าเขาดูดลงมันดูดผ่าเนาะเนาะ
แต่อย่างของมันดูดอยู่บ่หั่นแม่ยายจ้อย
ดูดตีบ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 ดูดเอามือยัน
เอาผ้าไปดูแล้วนอนน่ะน่ะ
เออยันมือยัน
เอา
หันหันมันจะได้ผ่ามันไปจังซี่นี่ยามสินอนนี่ มันสิมาแมวแมวมึงจะได้ผ่าบอกบอกเรามันก็น้ำกวนห้องห้องบ่มือด้าน วันนี้ เอามาแล้วถิ่มผ่าให้มันก็ หมุนยุ่นยุ่นยุ่นตีนยันดังตีบตีบแต่น้อยๆแค่นี้เลย
โอ้แต่เอามาแต่วัดพุ่น
แต่เลี้ยง เออแต่เลี้ยงมันมา
ปอกล็อก ปอกล็อก แม่เขาเถอะบุ ปอกลอกเอาผ้าเมียนี่นี่ผ้านี่นี่เอาผ้าเมียนี่นี่ปอกลอกเดี๋ยวปอกลอกปอกลอกปอกลอก เอาหัวซ่าเลยเอาหายแล้ว
แต่ลูก
ปอกลอก ปอกลอกปอกลอกปอกลอก
บ่บ่สิสนใจ
อืมหาแล้วมันนี่เอาเมียได้ผ้านี่ เอาผ้าเมียนี่จากคนกันนะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องหลายมันบ่สน
หนามันงามเนาะเบิ่งหนามันเนี่ยปอกลอกเนี่ยเนี่ยเอาผ้าเมียได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวปอกลอก
ยางกิน
ปอกลอกปอกลอกปอกลอกเอ้ย ปอกลอกคนก็ไม่เจ้าเจ้า
ปลอกปลอกปลอกเอาผ้าบ่นี่เอาผ้าบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาผ้าเอาผ้า เอาเร็ว
พี่พา ลอยมาตุ่ม อืม อืมปอกลอกเอ้
มันเห็ด
ย
มึงเอาผ้าบ่ หือ
เอามันดูอ่อนแน่นะแม่เอ้ยหลานมันมักอีตุ่ม
ปอกลอกนะ ปอกลอก ตอนแรกมันยาน นี่มันบัดนี้ติดมาก่อนมันสิแกงมันสิโยนไปโยนมา
อื ม นั่นนั่นนั่นของเพิ่นเพิ่นสินอนนั่นเห็นบ่นั่นนั่นน่ะผ้า
นอน นอนนอนน้ำผ้าดูดผ้า
ผ้าปอกลอกนั่นน่ะยามสินอนนั่นนั่น เพิ่นดูดผ้าแต่น้อยๆเอามาแต่วัดนั่น
แมวอยู่วัดมา
น้อยๆคันบ่ได้ผ้าเพิ่นก็บ่นอนเห็นบ่นั่น
บ่ได้ผ้าบ่นอน
โอ้ยเนาะปอกลอกเอ้ยพุ่นน่ะเอาใกล้ๆอืมดูดผ้าคือคนคนผัด
จั่งซั้นแหล้วมันก็ดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด อืม จังว่าอั่นอิหยังมันจังอันอันนี้ผ้าแหม
เนี่ย
แต่น้อยๆนอน
เบิ่งก็เด้อ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งแหน่พุ่นน่ะว่าเป็นคนดูด ดูดผ้าแล้วก็นอนหลับเด้อนั่นยามเพิ่นสินอนนั่นน่ะ
นอนหลับบ่ติงเลยจมไปไสก็สิ
ให้โชคให้ลาภแล้วเพิ่นสินอนบาดนี้
วันได้ซ้อยไปโลดแล้ว
เพิ่นคาบตัวดีให้แล้วเพิ่นสินอน พุ่น
หมดก่อนก็ได้อยู่เก็ดหนึ่งแต่ว่าคนหนึ่ง
แมวน้อยให้ หวยให้โชค
ปลอก ปลอกให้โชคว่า
ปอกลอกซื้อเพิ่นนั่น ซ้ำนี่ล่ะบาดที่นี่